ปัญหาในเรื่องของการเดินติดจริงๆเป็นปัญหาของชีวิตประจำวันของผู้ป่วยแล้วแล้วจริงๆเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยก็ค่อนข้างบ่นค่อนข้างบ่อย
ปัญหาการเดินติดอะค่ะ ทั้งตอนเริ่มเดินหรือระหว่างเดินในผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะเป็นยังไงคะอาจารย์
การวินิจฉัยมันยากนิดนึงการตรงนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยอาการมันจะไม่ชัดแต่ครั้งคนไข้จะเป็นแค่สองสามก้าวแค่นั้นเองสังเกตดูนะครับว่าช่วงเดินติดเนี่ยคนไข้เขาก้าวเท้าสั้น นะครับแล้วก็บางครั้งก้าวไม่ออกเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์รุ่งโรจน์พิทยศิริค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับครับ
วันนี้ค่ะเราจะมาคุยเรื่องปัญหาการเดินติดค่ะ
เจอกันอีกครั้งนะคุณนุ่นเนอะแล้วก็
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการเดินติดจริงๆเป็นปัญหาของชีวิตประจำวันของผู้ป่วยแล้วแล้วจริงๆเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยก็ค่อนข้างบ่นค่อนข้างบ่อยนะครับว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินหรือลายมือที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันมากๆเลยแต่ว่า อาการที่หมอได้ยินจากผู้ป่วยมันค่อนข้างหลากหลายเนาะเดี๋ยวอาจจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
อืมค่ะ ได้ค่ะ คำถามแรกนะคะ ปัญหาการเดินติดอะค่ะ ทั้งตอนเริ่มเดินหรือระหว่างเดินในผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับจริงๆสิ่งที่สำคัญเวลาเราพูดเรื่องของการเดินติดก้าวเท้าไม่ออกหมอจะเน้นทั้งสองอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
เดินติดและก้าวเท้าไม่ออกส่วนใหญ่หมอจะพูดคู่กันเพราะว่ามันเป็นอาการที่เกิดขึ้นด้วยกันนะครับ อาการเขาเดินติด และเขาก้าวเท้าไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คนไข้ บ่นมากๆทีนี้ปัญหาคือว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาการจะเกิดเป็นเพียงแค่บางครั้งบางคราว
อืมค่ะ
พออาการเป็นเกิดขึ้นเพียงบางครั้งบางคราวเนี่ยบางครั้งเนี่ยการวินิจฉัยมันยากนิดนึง เพราะว่าผู้ป่วยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางครั้งเวลาเขาจะเริ่มเดินอย่างเช่นตอนเช้าลุกจากเตียงขึ้นมาจะเริ่มก้าวเดินออกเนี่ยเขามีอาการเดินติดก้าวเท้าไม่ออก
ค่ะ อืมค่ะ
หรือบางครั้งเวลาเขาอยู่ในที่แคบหรือบางครั้งเวลาที่เขากลับตัว จะเป็นช่วงที่เขาเริ่มมีอาการนะครับซึ่งซึ่งอาการตรงนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยอาการมันจะไม่ชัดบางครั้งคนไข้จะเป็นแค่สองสามก้าวแค่นั้นเอง หรือคนไข้บางคนบอกว่าเวลากลับตัวเนี่ยเป็นปัญหาเฉพาะกลับตัวด้านขวาด้านซ้ายได้
อืมค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกอาการมันจะค่อนข้างน้อยๆนะครับแต่ด้วยระยะเวลาของโรคพาร์กินสันหรืออะไรต่างๆตรงนี้อาการมันจะเริ่มชัดขึ้น
ค่ะ
พอเริ่มชัดขึ้นเนี่ยผู้ป่วยจะมีความรู้สึกว่าเดินเดินติดขึ้นมาพอพอติดปั๊บสิ่งมักที่สิ่งอันนึงที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยก็คือว่าเออ
อืมค่ะ
เขาจะมีความตื่นตระหนกที่เขาก้าวเท้าไม่ได้เดี๋ยวหมอโชว์วิดีโอให้ดูก่อนดีกว่านะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของวิดีโอที่ได้รับอนุญาตจากผู้ป่วยเห็นไหมครับ
อืม
เขาเดินติดแล้วเขาก็ก้าวเท้าไม่ได้นะก็เป็นช่วงๆอันนี้คือเป็นวิดีโอในลักษณะที่คนไข้เข้ามาเดินที่โรงพยาบาลนะครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยหมอจะบอกว่ามันยากกว่านี้อีกนะครับในจุดตรงนั้นเดี๋ยวเราลองดูวิดีโออีกอันหนึ่งนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาเขาว่าเดินผมเดินเดินอยู่แล้วมันก็ติดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับในลักษณะแบบนี้สังเกตดูนะครับว่าช่วงเดินติดเนี่ยคนไข้เขาก้าวเท้าสั้น
อืมค่ะ อ๋อค่ะ อืม อ๋อก็ติดค่ะ
นะครับแล้วก็บางครั้งก้าวไม่ออกเลยนะครับจะย้ำๆอยู่กับที่นะครับขาจะสั่นๆนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็แล้วก็คนไข้บางครั้งเนี่ยเขาจะค่อนข้างตื่นตระหนกมากๆว่าแบบเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ได้แล้วบางครั้งพออยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะถูกคนเร่งว่าเก้าสี่เก้าสี่เอ๊ะทำไมเดินไม่ได้ล่ะเก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งเอ่อกังวลเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยต้องต้องสิ่งที่สำคัญคืออยากให้สังคมหรือครอบครัวเข้าใจว่าอย่าไปเร่งเขาด้วยตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาติดมากๆนะครับผมแล้วเขาเร่งนะครับปัญหาคืออะไรคุณนุ่นก็คือล้มขมำไปข้างหน้าเพราะว่าเท้าเขาติดอยู่ข้างล่างใจเขาจะไปลำตัวข้างบนเขาจะไปนะครับคนไข้ส่วนหนึ่งก็จะล้มพอล้มแล้วในคนไข้พาร์กินสันกลุ่มนี้เนี่ยบางครั้งแขนเขาสั่นแขนเขาเกร็ง
อืมค่ะ อืม ล้มเออค่ะ อ๋อค่ะ อืม อืม
เขาจะป้องกันตัวเองไม่ทันเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
มือเขาจะยันพื้นไม่ได้หรือช้าหรืออะไรต่างๆหรือบางคนถือของอยู่อะไรต่างๆและสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขาบาดเจ็บที่ใบหน้าอันนี้เป็นเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเฉพาะของพาร์กินสันตรงนี้ส่วนหนึ่งเลยว่าเวลาล้มเนี่ยกลไกของการป้องกันตัวเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
อืม อ๋อ
ดังนั้นก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะบาดเจ็บทางศีรษะและใบหน้าได้ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ